สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ ในช่วงบ่ายพาทุกท่านมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์พายุฤดูร้อนนะครับว่าตอนนี้ ถึงไหนนะครับในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านมาดู ในส่วนของกลุ่มฝนที่เริ่มก่อตัวในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับในส่วนของฝนรอบนี้ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วคือเริ่มที่จะก่อตัวช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็คือ มวลอากาศเย็นที่เคลื่อนที่ลงมาเนี่ยเริ่มผ่านเข้ามาเกือบทั้งหมดแล้ว ก็ยังมี ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนต่อเนื่องได้นะครับในช่วง สองสาม วันข้างหน้านี้ซึ่งก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดในช่วง ประมาณบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ มาดูว่าพื้นที่ไหนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างแล้วก็เริ่มก่อตัวในพื้นที่ไหนบ้างแล้ว ถ้าดูจากลักษณะกลุ่มเมฆเนี่ยประเทศไทยก็บางพื้นที่วันนี้จะมีแสงแดดนะครับดูจากสีดำเนี่ยแล้วก็พอช่วงบ่ายก็เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆที่ก่อตัวขึ้นที่โตขึ้นที่จะเป็นกลุ่มฝนนะครับโดยหลักๆก็จะอยู่แถวภาคกลางตรงนี้นะครับโซนนี้รอยต่อระหว่างกลางกับ ภาคใต้นะครับแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่กำลังก่อตัวขึ้นรอยต่อระหว่างอีสานใต้แล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาค เหนือนะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่แถวภาคเหนือที่กำลังก่อตัวขึ้นนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนแล้วมีกลุ่มหนึ่งที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามานะครับจาก จากด้านตะวันออกแล้วก็เคลื่อนที่เข้ามาน่าจะเข้าฝั่งตะวันออกหรือไม่ก็อีสานด้านตะวันออกนี่ครับที่จะได้รับในส่วนของตรงนี้ แล้วก็มีปัจจัยหลักอีกตัวหนึ่งที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นก็คือที่กำลังหมุนอยู่นี่นะครับ ที่กำลังหมุนอยู่นี้ก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เข้ามาเสริมนะครับในช่วง สองสาม วันนี้ก็คือ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่อ่าวเบงกอลนะครับแถวฝั่งอันดามันนะครับกำลังก่อตัว เพิ่มกำลังขึ้นเป็นลักษณะของพายุหมุนในเขตร้อนนะครับซึ่งก็น่าจะ ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยทำให้ฝนตกชุกขึ้นในอีก สองสาม วันข้างหน้านี้นะครับ ก็ต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนแล้วก็มีในเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนนะครับที่จะมาต่อเนื่อง ซึ่งก็เดี๋ยวจะได้มาติดตามต่อนะครับ จะจะท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าระหว่างพายุฤดูร้อนกับพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยตัวไหนที่จะส่งผลให้ได้รับน้ำฝนมากกว่ากันเพราะช่วงนี้หลายๆท่านก็บ่นนะครับบอกว่ามีฝนตกแต่ไม่มีสักทีนะครับ ต้องย้ำว่าในส่วนของพายุฤดูร้อนเนี่ยเขาจะส่งผลต่อพื้นที่แคบนะครับก็คือ ตกในระดับตำบลนะครับหรือเต็มที่อำเภอนะครับเพราะฉะนั้นบางบางจังหวัดเนี่ย เขาตกกันหมดแต่เราไม่ตกนะครับก็จะมีจุด จุดโหว่อยู่ที่ไม่มีฝนหลายๆพื้นที่ยังไม่มีฝนมาเลยนะเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้มาดูนะว่า มีพื้นที่ไหนที่มีโอกาสที่จะเกิด มากนะครับ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้อัปเดตอัปเดตข้อมูลนะครับพื้นที่สีแดงล่าสุดนะครับก็ข้อมูลที่นำมานี่นำมาจากเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับซึ่งเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งก็ทางส.เกษตรวันหยุดก็ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในการนำข้อมูลมาเผยแพร่ตรงนี้นะครับสำหรับจังหวัดที่เป็นสีแดงนะครับก็จะประกอบไปด้วยหลายๆพื้นที่ก็จะมีหลักๆก็เป็นภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคกลาง แล้วก็อีสานบางส่วนนะครับ ก็จะมีเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่ลำปางลำพูนตาก กาญจนบุรีนะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับแล้วก็นครสวรรค์ เพชรบูรณ์เลยหนองคาย ชัยภูมินครราชสีมา สระแก้วฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครนายกสระบุรีลพบุรี เพชรบูรณ์แล้วก็พระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีนะครับนี่คือกลุ่มของจังหวัดที่เป็นสีแดงที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ส่วนสีเหลืองก็เสี่ยงภัยระดับปานกลางนะครับมีเสี่ยงภัยสูงนะครับสีแดงสีเหลืองก็คือปานกลางก็จะประกอบไปด้วยแม่ฮ่องสอนนะครับอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตร อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีราชบุรี ชลบุรีระยองจันทบุรีตราด หนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์ แล้วก็กรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลนะครับ รวมทั้งราชบุรีด้วยนะครับนี่คือในส่วนที่เสี่ยงภัยสีแดงนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับซึ่งก็ดูจากลักษณะของกลุ่มเมฆที่กำลังก่อตัวเริ่มที่จะโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ช่วงบ่ายถึงค่ำน่าจะมีฝนในหลายพื้นที่นะครับระวังลมแรงนะครับช่วงนี้ ก็อากาศร้อนก็จะมีลมแรงตามมาด้วยช่วงนี้บางพื้นที่ยังแดดจ้านะครับจากจากตรงนี้แต่ว่ารอบ่ายแก่ๆกว่านี้นิดนึงก็จะมีลักษณะกลุ่มเมฆแล้วก็ อาจจะมีกลุ่มฝนเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลล่าสุดนะครับของแต่ละพื้นที่นะครับว่า มีฝนก่อตัวขึ้นที่ไหนบ้างนะครับโดยดูเรดาร์ล่าสุดนะครับ ก็ยังเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอขอบคุณในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยา ในส่วนของข้อมูลนะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มกลุ่มที่สีแดงแจ๋นะครับสีสีขอรภูมิสุรินทร์นี่ฝนกำลังตกหนักนะครับทั้งฝนทั้งลมนะครับตรงนี้นะครับสีแดงนี่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของสังขบุรีนะครับ แล้วก็วังหินศรีสะเกษนะครับอาจจะฝนไม่ไม่หนักนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีแถวนครราชสีมาหลายๆอำเภอนะครับไล่มาตั้งแต่ลำทะเมนชัยนะครับ ชุมพวง ลำปลายมาศของบุรีรัมย์นะครับ ห้วยแถลง จักราชนะครับ เฉลิมพระเกียรติ หนองกี่บุรีรัมย์บางส่วนนะครับที่เชื่อมต่อระหว่างโคราชกับบุรีรัมย์นะครับ หนองบุญมากนะครับ แล้วก็คอนบุรีของโคราช เสริงสางบางส่วนนะครับแล้วก็ประคำบางส่วนนะครับก็เป็นรอยต่อระหว่างบุรีรัมย์กับโคราชนี่ก็กลุ่มฝนกำลังเคลื่อนที่นะครับดูทิศทางว่ากลุ่มฝนเคลื่อนที่ไปด้านไหนนะครับก็ ก็ดูดูข้อมูลดูทิศทางของฝนนะครับก็คือเคลื่อนที่จาก โคราช ขึ้นไปข้างตอนนี้ก็คือเคลื่อนที่กำลังเคลื่อนที่เข้าโคราชแล้วก็น่าจะไปด้านบุรีรัมย์นะครับ ก็ไปเชื่อมต่อกับอีกกลุ่มหนึ่งที่แถว สุรินทร์ศรีสะเกษนี่นะครับนี่คือกลุ่มฝนกลุ่มแรกนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งจะเริ่มก่อตัวขึ้นก็คืออยู่นี่นะครับกลุ่มเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้ เอ่ออยู่ มีกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าจะเริ่มก่อตัวแถวด่านซ้ายเนี่ยรอยต่อระหว่างด่านซ้ายกับเพชรบูรณ์เนี่ย น่าจะเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วก็น่าจะจะจะเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นนะครับก็ อีก สองถึงสาม ชั่วโมงข้างหน้าน่าจะก่อตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ไปดูเรดาร์ของชัยนาทนะครับ ชัยนาทก็พบกลุ่มฝนเช่นเดียวกันตรงนี้ที่เรดาร์ขอนแก่นจับได้แต่ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาตอนนี้แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานีฝนกำลังตกหนักนะครับ แล้วก็บางเลนนครปฐมนะครับแล้วก็ไทรน้อยนะครับรอยต่อระหว่างจังหวัดนนทบุรีกับ ปทุมธานีตรงนี้กำลังเกิดฝนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจอมบึงราชบุรีนะครับ แล้วก็สวนผึ้งนะครับรอยต่อตรงนี้กำลังเกิดฝนนะครับต่อกับด่านมะขามเตี้ยเดี๋ยวไปดูทิศทางการเคลื่อนที่ของฝนนะครับก็คือเคลื่อนที่ขึ้นด้านบนนะครับก็คือ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเคลื่อนที่ขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ไปดูเรดาร์สมุทรสงครามนะครับสมุทรสงครามก็เจอกลุ่มฝนกลุ่มเดียวกับที่ทาง เรดาร์ชัยนาทจับได้แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวท่ายางเพชรบุรีแล้วก็แก่งกระจานนะครับ ที่ที่เป็นกลุ่มฝนที่ตรวจจับได้ในขณะนี้นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของฝนที่กำลังก่อตัวขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับคิดว่าน่าจะ น่าจะน่าจะเริ่มมีมากขึ้นในช่วงบ่ายนะครับก็ขอขอบคุณในส่วนของข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติชมเข้ามานะครับก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีในส่วนของการคาดการณ์ที่คลาดเคลื่อนซึ่งก็ใช้ข้อมูลหลักๆจากทางข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณครับ